นี่งานศิลปะของ พี่ โย น้ำลายแตกตั้งแต่ยังไม่ได้ชิม ความนัว
Das darf man jetzt noch.
โอ้ กินน้ำ โอ้ยเผ็ดจนน้ำมูกไหลพี่ ค่ะกินข้าวหรอก สวัสดียามเช้าเช้าจากเซอร์เบียนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ยานอชกับโคล่าทำอะไรกัน นี่ ผู้ชายถอดเสื้อค่ะพี่พี่น้องๆคะ ผู้ชายถอดเสื้อ หมาหนึ่งตัว แมวหนึ่งตัวค่ะ โอ้ยขี้ตาลีโอเยอะมากเลยเดี๋ยวต้องเช็ดอีกแล้ว กาแฟคุณสามีอุ้มเอามาวางตรงนี้เองนะคะอันนี้มันเปิดได้นะคะพี่ๆมันเปิดอย่างนี้เอา มันเปิดอย่างนี้ นี่เลย แต่อุ้มปิดเพราะว่าแมงวันมันมา เปิดก็ได้อะเปิดอย่างนี้ค่ะเปิด มันก็จะมีเชือกให้ดึงนะคะ นี่ ก็ดึงลงมา โย มาตัวนี้ อันนี้ยานอชทาวาสี รั้ว ติดหน้าบ้านปูนหน้าบ้าน
Nein,
นี่ ไง
das sagst du nicht Romantik.
ว่าโรแมนติกอะไรโรแมนติก
Hallo, geh weg, geh weg. Cola. Cola.
อ๋อเห็นรูปหัวใจ
Guck mal.
<laughs>
Look at. Oh.
นี่ ภูมิใจเสนอ What not romantic ทำงานไปค่ะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ
Romantik.
ถนนก็จะเงียบ ถนนจะเงียบ มันเพิ่ง8 โมงเช้าเองค่ะ บางคนเขาก็หลับอยู่เนาะแต่เรา ตื่นตี 5 6 โมงเช้าอย่างเงี้ยค่ะ ทาไปค่ะทา แทนที่เกษียณอายุแล้วจะสบายเกษียณอายุแล้วลำบากกว่าเดิมอีกอ่ะ นี่ ทาไว้ค่ะ ทามาตัวนั้นด้วย
Hey, Cola, geh weg.
ซนมากซนมาก
Cola.
โคล่ามานี่โคล่าโคล่าเอ้ย อย่าไปยุ่งกับให้ป๊าป๊าทำงานก่อนเอออยู่ตรงนี้แหละ อยู่ตรงนี้แหละเรา อยู่นี่
Aber ich finde es nicht okay, dass du da im Garten und an der Straße und überall rumläufst. Kannst du rumlaufen, wie du willst.
ไปค่ะไปค่ะ วันนา นี่คืออาหารเช้าของโคล่านะคะอกไก่ ต้มจืด ลวกให้สุก กินข้าวลูก8 โมงเช้าแล้ว กินข้าวค่ะกินข้าวลูก กินข้าวไปกิน นั่งให้กำลังใจก่อน แดดเริ่มร้อนอีกแล้วจ้า วันนี้เห็นกรมอุตุบอกว่า37องศาค่ะพี่ๆอุ้มจะพาทุกคนมา เก็บ หินเล็กหินน้อย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไป จัดการตรง คือให้อุ้มพูดยังไงพี่ๆอุ้มไม่รู้จะใช้คำไหนถูกต้องอ่ะเดี๋ยวพูดผิดเนาะ คืออ่ะเดี๋ยวอุ้มไปเก็บหินแล้วก็เดี๋ยวพี่ๆมาดูกันนะคะว่าเราจะเอา ไอหินเล็กหินน้อยเนี่ยไปทำอะไรเนาะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ
Nur flach, egal? Flach.
โอเคเอาแต่แบนๆนะคะแฟนอุ้มบอก เก็บหินแบนๆเอามาทำอะไรเดี๋ยวมาดูกันจ้าพี่ๆอ่ะ ช่วย ใส่น้ำ อ่ะกินน้ำหรอกอ่ะกินน้ำ อ่ะกินน้ำมา กินเออ เมื่อกี้เห็นนอนหลับนะเนี่ยตื่นมาทำไมเนี่ย น้ำร้อน ตื่นมาทำไมอาบน้ำเหรอ อ่ะกินน้ำ ถุงมือพร้อม หายไปไหน เดินมาแป๊บๆ ไปซะแล้ว ใส่ถุงมือไหม ไม่ต้องใส่หรอกอะ ไปไหนมาลูก ไปไหนมาเมื่อกี้ ฮะ ไปไหนมาคะ ตูดหนูไปโดนอะไรมา สีทาไม้ <laughs> สีทารั้ว ฮะ มันมาสกปรกขนาดนี้เลยเหรอลูก จะออกไหมเนี่ย ให้อยู่อย่างนี้แหละ อ่ะ ไป อ๋อ ดูขานะคะพี่ๆ ผลงานทาสีของอุ้ม ขาคนนะคะ อย่าตกใจ หมาก็พอหมาคนก็พอคน หาหิน อย่าโดนกล้อง
Šta je radio?
นั่น เราจะหาอันเป็นแบนๆอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ เป็น นี่ หาอะไร หาอะไร อันนี้จะเอาไว้ทำไมนี่ข้างหน้าบ้าน ประตู ขโมยหินอีกแล้ว เอามา หมาตัวนี้นิสัยเสียขี้ขโมย เนี่ย ดูนอน ดูท่านอนของหมาบ้านนี้ อะไรอีก อะไรอีก มาขโมยอะไรอีก วันก่อนก็ขโมยองุ่น วันนี้ก็ขโมยหินอีก เอาเข้าไป นั่น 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 หมาตัวนี้ นี่ของหมามี หนูเอาตัวนี้ไปลูก หนูเอาตัวใหญ่ไปอะ หนูเอาตัวใหญ่ไป เออ หนูเอาตัวนั้นไป เออ เอาไป เออ ไปไป นั่น เอาไป นี่ก็ใช้ได้ เออ เก่งเว้ย อะไร นี่ นี่ นี่อัน นี่
Die Fugen können ja ruhig ein bisschen So. Okay, das passt so.
เก็บไปเจอผักติ้วนะคะพี่ๆ อันนี้คือผักติ้วฝรั่ง อันนี้เอาไปใส่แกงปลาอร่อยเด้อ กินได้นะคะ ที่เยอรมันก็เยอะแยะเลยเนี่ย เนี่ยเต็มเลย เดี๋ยวว่างๆอุ้มจะพาพี่ๆมา เก็บเอาไปแกงปลาทู แบบบ้านนอกบ้านนอก โอ้ยตรงนี้สวย เออ สวยสวย โอ้เฮีย ไหนอะ
Ist zu klein. Der ist zu klein. Ja, passt viel besser. Die Kaupenne.
Guck mal, wunderbar.
Mhm.
Guck mal, bis hier hast du Schatten.
Okay. Und nachher tut's gefüllt. So, auf. So, Steine, aber trotzdem müssen wir die Löcher zumachen. Ja, bloß ein bisschen.
นี่งานศิลปะของ พี่โล้นเรา พี่ล้านเรา น้ำตาลอ่ะเพิ่มน้ำตาลจ้า ของวิเศษของเรา ของวิเศษ <laughs> น้ำลายสอ ใส่เข้าไปค่ะ โอ้ยแม่เจ้า ราของเราเหยาะลงไป เพื่อความนัว ก็ใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาลเพิ่มดีกว่า ใส่เครื่องไปแล้ว โอ้ยอาหารหมา <laughs> อาหารหมาอยู่บนโต๊ะคนค่ะทุกคนค่ะ อาหารที่หมาชอบของคนแต่หมาชอบคนก็เลยให้หมากิน เดี๋ยวโคลามาเอา โอ้ยวันนี้แดดร้อนอีกแล้วค่ะพี่ๆ37กว่าองศาปานมาอยู่ประเทศไทยเด้อค่ะเด้อ อุ้มจะมานะคะรับผิดชอบเจ้าสิ่งนี้ค่ะพี่ๆเอ๋ย มันคือองุ่นข้างรั้วที่อุ้มไปเก็บเมื่อวันก่อนนี้เองอุ้มยังไม่มีโอกาสได้จัดการเนาะจน มันสุกคาโต๊ะแล้วค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะมาจัดการเนาะหลังที่ช่วย แฟนอุ้มเนี่ยค่ะไอร้านของเราเนี่ยเก็บหิน งานประติมากรรมของนางงานศิลปะของนาง ตามที่อุ้มให้พี่ๆดูนั่นแหละค่ะนั่นแหละ นางก็ชอบทำอะไรอย่างนี้ก็ปล่อยให้นางทำไปแล้วก็ต้องเป๊ะปังด้วยนะอุ้มก็เลยขี้เกียจไปยุ่งค่ะพี่ๆแกบอกว่ามาช่วยหาหินให้ฉันหน่อยอุ้มก็ไปแค่ไปเลือกหินให้นางนอกนั้นก็ให้นางทำเองแล้วก็ไปยืนบังร่มให้ เพราะว่าแดดร้อนมากพี่ๆเอ้ย ปานมาอยู่ประเทศไทยนั่นแหละค่ะขอบอกว่าร้อนมาก ชิมแล้ว พี่ๆพริก 3-4 ช้อนทำไมมันเผ็ดอย่างนี้ ซิมเบิงนะคะ ตามที่อุ้มบอกปีนี้อุ้มไม่มีองุ่นดอง ปกติจะมีองุ่นดองตามที่อุ้มเคยทำคลิปมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่า องุ่นหน้าบ้านอุ้มแฟนอุ้ม ตอนแรกให้เขาตัดทิ้งพอตอนหลังก็ให้รถมาไถหน้าดินนั่นแหละค่ะพี่ๆไม่มีเหลือเลยแต่ว่าพ่อปู่ นางขยายพันธุ์ให้เราแล้วเดี๋ยวพอสวนทุกสิ่งอย่างเรียบร้อยเราก็จะมีองุ่นเป็นของตัวเราเองค่ะเดี๋ยวแกจะเอาต้นมาลงให้นะคะมาค่ะพี่ๆกินมาให้หายประชดชีวิตให้หายร้อนดับร้อนไปเลยมาค่ะมันจะชิมอุ้ยน้ำลายแตก น้ำลายแตกตั้งแต่ยังไม่ได้ชิม โอ้ โอ้ อารมณ์ประมาณ เรากินลูกบักคออะ ลูกบักคอเปรี้ยวๆอะพี่ๆฉ่ำๆน้ำเยิ้มๆอะ โอ้ น้ำลายแตกกระจายเลยค่ะพี่ๆค่ะ ซิมเบิงค่ะซิมเบิงมา โอ้ ฉ่ำ อารมณ์ประมาณ เหมือนเรากินมะยมที่เราแช่น้ำปลา ชูรสพริกอ่ะพี่ๆเหมือนไอ้เครื่องเนี้ยที่เราให้อุ้มใส่เนี่ยแล้วก็ดองฉ่ำไว้ให้มันนานๆอ่ะ มันก็จะออกเนี่ยน้ำๆอย่างนี้พี่ๆ โอ้ยแค่นี้ได้อยู่ เมืองนอกแค่นี้ ฟินๆอย่างนี้ เราก็ ยังพอเอาชีวิตรอดแล้วค่ะพี่ๆเนาะอยู่ไหนก็รู้จักประยุกต์กินดัดแปลงกินเป็นอุ้มว่าไม่ต้องอยู่เซอร์เบียหรอกค่ะอยู่เยอรมันอยู่แอฟริกาเราก็อยู่ได้มีความสุขกับการกินมีความสุขกับครอบครัวอุ้มก็ว่าแค่นี้มันก็อยู่ได้แล้วค่ะพี่ๆเนาะ พ่อเอ๋ยแม่เอ๋ย อุ้มใช้ปลาร้านี่นะคะ ไม่ได้โฆษณาให้นะ แต่ว่า พอดีอุ้มแกะแล้ว มาค่ะพี่ๆ โอ้ เปรี้ยวมาก แต่อยากกิน โอ้ สะใจ บ้านเราองุ่นเล็กๆอย่างเงี้ยสดๆหากินยากเนาะถ้า แถวๆ โคราชคนมีสวนมีอะไรเงี้ยถึงจะได้กินแต่คนแถวๆบ้านนอกเราแถวๆภาคอีสานจะไม่ค่อยมีเนาะ โอ้ยเผ็ดจนน้ำมูกไหลพี่ เผ็ดมาก โอ้ องุ่น น้อยของเรา เผ็ดสลบ เขาบอกว่าแซ่บอีหลีจ้าโอ้ยน้ำลายแตก โอ้ เดี๋ยววันนี้อุ้มต้องขอตัวไปก่อนนะคะพี่ๆเดี๋ยวไปจัดการองุ่นชุดนี้ให้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวไปดูกันว่าคลิปหน้าอุ้มจะพาพี่ๆไป ดูประสบการณ์หาประสบการณ์อะไรใหม่ๆที่ประเทศเซอร์เบียบ้างนะคะสำหรับวันนี้อุ้มไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะโชคดีมีความสุขทุกคนนะคะขอบคุณสำหรับการติดตาม จุงกะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ ฟินต่อฟินต่ออุ้ย น้ำลายแตก ว้า พระเจ้าจอมยอดมาก ลืมใส่ถั่ว ไหนๆก็ร้อนไหนๆก็เผ็ดแล้วเอาไม่ให้มันสะใจไปเลยชีวิตนี้ ใส่ไปค่ะอุ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว